สำหรับ EP ที่ 4 นี้จะเป็นการหาค่า Factor หลังคาลอยและความจุสูงสุดของถัง โดยเริ่มจากการหาค่า Factor ของถัง หรือชื่อเต็มคือ Correction Factor นั่นเอง ซึ่งค่าดังกล่าวก็คือ ค่าแก้หรือค่าชดเชย โดยจะใช้เป็นตัวคูณเพื่อปรับปริมาตรของน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในถัง แต่ไม่ใช่ทุกถังนะคะที่จะมีค่า Factor ดังกล่าว สำหรับการหาค่า Factor ของถังก็ง่ายๆเลย คือให้เปิดตารางประจำถัง แล้วสังเกตในส่วนด้านหน้าของเล่ม ถ้ามีจะเจอหน้าที่เขียนว่า Tank Volume Correction Factor และมีสูตรการหาค่า Factor อยู่ด้านล่าง เช่น Factor เท่ากับ 1 บวก 0.0000234 คูณอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้หน่วยเป็นองศาเซลเซียสลบ 35 โดยด้านบนของสูตรจะเป็นการเทียบหาค่า Factor ที่คาดว่าจะพบบ่อยของถังดังกล่าวไว้แล้ว ดังนั้นหากอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้อยู่ในช่วงดังกล่าว สามารถเทียบหาค่าได้โดยไม่ต้องคำนวณ สำหรับตัวอย่างด้านขวา ค่า Factor เท่ากับ 1 บวก 0.000013 คูณอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้หน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ลบ 86 และด้านบนของสูตรก็คือการเทียบหาค่า Factor ที่คาดว่าจะพบบ่อยของถังดังกล่าวนั่นเอง ในกรณีที่สูตรการหาค่า Factor ใช้อุณหภูมิเป็นองศาฟาเรนไฮต์แต่อุณหภูมิที่ตรวจวัดได้เป็นองศาเซลเซียส หรือสูตรการหาค่า Factor ใช้อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส แต่อุณหภูมิที่ตรวจวัดได้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ให้แปลงค่าอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้ด้วยสูตรดังต่อไปนี้ ตัวอย่างการแปลงค่าองศาเซลเซียสเป็นองศาฟาเรนไฮต์ F เท่ากับ 1.8 คูณองศาเซลเซียสบวก 32 เช่น อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส เท่ากับกี่องศาฟาเรนไฮต์ เมื่อแทนค่าในสูตรจะได้ F เท่ากับ 1.8 คูณ 35 บวก 32 ดังนั้นอุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส จึงเท่ากับ 95 องศาฟาเรนไฮต์ สำหรับสูตรการแปลงค่าองศาฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียสก็คือ C เท่ากับองศาฟาเรนไฮต์ลบ 32 หารด้วย 1.8 เช่น อุณหภูมิ 95 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับกี่องศาเซลเซียส เมื่อแทนค่าในสูตรจะได้ C เท่ากับ 95 ลบ 32 หารด้วย 1.8 ดังนั้นอุณหภูมิ 95 องศาฟาเรนไฮต์จึงเท่ากับ 35 องศาเซลเซียสนั่นเอง สำหรับการหาหลังคาลอยก็เช่นกัน ไม่ใช่ทุกถังนะคะที่จะมีหลังคาลอย ซึ่งการหาค่าหลังคาลอยของถังก็ง่ายๆ คือให้เปิดตารางประจำถังแล้วสังเกตในส่วนด้านหน้าของเล่ม ถ้ามีจะเจอหน้าที่มีสูตรคำนวณในลักษณะดังตัวอย่าง ซึ่งวิธีการหาค่าหลังคาลอยจะแบ่งเป็น 2 กรณีคือ กรณีถังที่ใช้ค่า density และกรณีถังที่ใช้ค่า API สำหรับกรณีแรก ถังที่ใช้ค่า Density ซึ่งจากสูตรของถังตัวอย่างจะมีค่าคงที่คือ 66,897.0 หารด้วยกิโลกรัมต่อลิตรที่ 15 องศาเซลเซียส คูณค่าปรับปริมาตรจากอุณหภูมิที่ตรวจวัด ซึ่งการหาค่ากิโลกรัมต่อลิตรที่ 15 องศาเซลเซียส ให้นำค่า Density ที่ผู้ค้าหาไว้แล้วในข้อ 9 ไปลบด้วย 0.0011 ซึ่งปกติจะเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง เช่น 0.7367 เมื่อลบด้วย 0.0011 จะได้เท่ากับ 0.7356 นั่นเอง หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมค่า Density ในข้อ 9 จากตัวอย่างแบบตรวจวัด จึงเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ไม่ใช่ 4 ตำแหน่งตามคำอธิบาย นั่นเป็นเพราะค่าที่ใช้เปิดตาราง 54B เพื่อหาค่าปรับปริมาตรข้อ 10 และข้อ 12 จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้น เมื่อท่านกรอกค่า Density ที่ผู้ค้าหาไว้แล้วในข้อ 9 ด้วยเลข 0.7367 ระบบจะปรับค่าให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งโดยอัตโนมัติ ในส่วนของค่าปรับปริมาตรจากอุณหภูมิที่ตรวจวัด ให้นำค่าในข้อ 10 คือ 0.9789 มาแทนค่าในสูตรคำนวณ เมื่อนำทุกค่าที่หาไว้แล้วแทนค่าในสูตรคำนวณ จะได้หลังคาลอยที่ 92,902 ลิตร ทั้งนี้ตามคำอธิบายของการหาค่าหลังคาลอยจะพบว่า ถ้าระดับของน้ำบวกน้ำมันในถังที่ตรวจวัดได้เท่ากับ 212.6 เซนติเมตรหรือต่ำกว่า ไม่ต้องใช้สูตรคำนวณแต่ให้เทียบระดับเพื่อหาค่าหลังคาลอยจากตัวอย่างด้านขวามือได้ทันที กรณีที่ 2 ถังที่ใช้ค่า API ซึ่งจากสูตรของถังตัวอย่างจะมีค่าคงที่คือ 296,069.4221 หารด้วยปอนด์ต่อ US แกลลอนที่ 60 องศาฟาเรนไฮต์ คูณค่าปรับปริมาตรจากอุณหภูมิขณะตรวจวัดไปที่ 60 องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งการหาค่าปอนด์ต่อ US แกลลอนที่ 60 องศาฟาเรนไฮต์ ให้นำค่า API จากตัวอย่างที่ 57.4 ไปเปิดตาราง 8 ซึ่งเท่ากับ 6.236 แล้วนำมาแทนค่าในสูตร ดังตัวเลขสีน้ำตาล และค่าปรับปริมาตรจากอุณหภูมิขณะตรวจวัดที่ 60 องศาฟาเรนไฮต์ คือค่าในข้อ 10 หรือ 0.98142 ดังตัวเลขสีแดง โดยให้ใช้ทศนิยม 4 ตำแหน่งคือ 0.9814 แล้วนำมาแทนค่าในสูตร ดังนั้นหลังคาลอยที่คำนวณได้จึงเท่ากับ 48,377 ลิตร ทั้งนี้ตามคำอธิบายของการหาหลังคาลอยดังกล่าวจะพบว่า ถ้าระดับของน้ำบวกน้ำมันในถังที่ตรวจวัดได้เท่ากับ 74.8 เซนติเมตรหรือต่ำกว่า ไม่ต้องใช้สูตรคำนวณแต่ให้เทียบระดับเพื่อหาค่าหลังคาลอยได้ทันที ในกรณีที่ผู้ค้าให้ค่า API สำหรับใช้คำนวณปริมาตรน้ำมันคงเหลือในถัง แต่สูตรคำนวณหลังคาลอยในตารางประจำถังเป็นสูตรคำนวณที่ต้องใช้ค่า Density นั้น ให้แปลงค่า API เป็น Density ที่ 15 องศาเซลเซียสก่อน ตัวอย่าง ค่า API ที่ 58.4 เท่ากับค่า Density ที่ 15 องศาเซลเซียส เท่ากับเท่าไหร่ โดยให้เปิดตาราง 3 จากนั้นให้เทียบหาค่า API ที่ 58.4 แล้วหาค่า Density ที่ 15 องศาเซลเซียส ซึ่งจะเท่ากับ 744.9 นั่นเอง สำหรับวิธีการตรวจสอบความจุสูงสุดของถัง ซึ่งระบบจะแสดงปริมาตรความจุของถังตามที่ได้รับความเห็นชอบจากกรมธุรกิจพลังงานไว้แล้ว ทั้งในบัญชีรายละเอียดถังและแบบรายงานการตรวจวัด ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง หรือแบบฟอร์มเปล่าที่ปริ้นจากระบบ โดยสามารถตรวจสอบได้จากการเปิดตารางประจำถัง แล้วเปิดไปที่ระดับสูงสุดของถังซึ่งจะอยู่ท้ายเล่ม ตัวอย่างระดับสูงสุดของถังจะอยู่ที่หน้า 20 ระดับ 1,947 เซนติเมตร เทียบปริมาตรได้ที่ 76,025,742 ลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่เท่ากันกับปริมาตรความจุทั้งหมดของถังด้านหน้าของเล่มพอดี ในกรณีที่ปริมาตรที่ระดับสูงสุดท้ายเล่มไม่เท่ากันกับปริมาตรความจุทั้งหมดของถัง ให้ใช้ตัวเลขปริมาตรที่ระดับสูงสุดท้ายเล่มเป็นหลัก ทั้งนี้หากวันที่เข้าตรวจวัดพบว่าผู้ค้ามีการอัปเดตตารางประจำถังใหม่ และตรวจสอบแล้วว่าปริมาตรที่ระดับสูงสุดท้ายเล่มไม่ตรงกันกับข้อมูลของกรมธุรกิจพลังงาน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำคลัง ประสานงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทเพื่อแจ้งแก้ไขข้อมูลต่อกรมธุรกิจพลังงานเป็นการเร่งด่วน